You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano อยู่กับเว็บ uplay789 นะครับผมเป็นเว็บเดิมเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผมก็ตอนนี้ Hiano ก็อยู่กับเกม Lucky Neko นะครับผมหรือว่าแมวนำโชคนั่นเองก็มีท่านผู้ชมทางบ้าน ขอมานะครับผมก็ มาจัดให้สักหน่อยแล้วกันนะ ก็ไม่ได้เล่นแมวนานเหมือนกันเดี๋ยวมาลองเล่นดูว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ <laughs> ยังไงก็ไปลุ้นด้วยกันนะครับผมมา มีทุนอยู่ 413 บาทนะครับผมแล้วก็ ไปเริ่มต้นที่ 4 บาทนะเดี๋ยวเราไป อุ่นเครื่องกันก่อนแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเดี๋ยวฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มลัคกี้ไทม์ของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะก็ add กันเข้ามาได้นะครับผมฟรีนะผมไม่มีค่าสมัครนะไม่ต้องฝากเล่นก่อนนะก็เข้าร่วมได้นะครับผม สมัครครั้งเดียวนะเข้าร่วมได้ตลอดชีพเลยนะคุณดูนะจักรู เอ้ย เอาว่ะ เอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะโอ้โหซูชิสาหร่ายไม่มาแถวแรกว่ะโคตรเสียดายเลยคุณดู จบไปแล้วมาครับเดี๋ยวลอง เหลือ417ลองซื้อดูแล้วกันนะสักไม้นะคุณดูนะ ลองซื้อดูหน่อยเช็คดวงนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามเพจ Facebook ของเฮียนะครับผมยังไงเฮียก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมเวลาเฮียมีกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมประจำช่องกิจกรรมประจำเพจนะครับผมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆตรงนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับ มาครับ10รอบหมุนนะครับผม scatter เข้า4ตัวนะอยากให้มันเข้าสัก10ตัวนะกำลังดีเลยคนดู <laughs> หมุนกันยาวๆเลยหมุนจนหลับอ่ะ รอบแรกก็เบาซะแหละ โอ้ว้าว3รอบติดคนดู เออ มาหน่อยมาหน่อยมาซูชิสาหร่ายแถว2ไม่มาได้ A มา A มาต่อเนื่อง แถวมา <coughs> กำลังจะลุ้นถึงกับสะอึกเลยคนดู อือ โอ้โหสาหร่ายแถว2ไหมสาหร่ายไหมอย่างนั้นแหละลูกพ่อมาดิ230คิวต่อได้คิวได้เฮต่อไปอีกกรองโอ้โหแม่มาได้เจได้สาหร่ายปลาได้ซูชิปลาสาหร่ายมาอีกแล้วมาอีกแล้ว57ยังไงโอ้โห425ถือว่า ไม่ขาดทุนนะครับผมไม่ขาดทุนนะ โคตรเดือด แมวโคตรเดือดมาอีกแล้ว240ยังไง10มาอีกมาอีกแล้วมาอีกสาหร่ายไหมแถว2ไม่มาเป็นใบบาทโอ้โห scatter มา3ตัว โอ้ทำไมอีกตัวนี้ฟรีในฟรีเนี่ยโอ้โห246ก็จบรอบพอดีนะครับผมก็ ถือว่า โอเคนะครับโอเคนะ726 บาทก็มีกำไรอยู่400กว่าบาทนะเรา ลงทุนซื้อ ไม้เบส10 บาทนี่300นะผมลงทุน300นะ มาปรับเบสกันหน่อยแล้วกันนะคุณดูนะ มา ลองแล้วหน่อยแล้วกันเอาอีกทำไมคุณดู scatter มันมา3ตัวลายมันน่าซื้อนะคุณดูนะ <laughs> ลายมันน่าซื้อไม่ใช่หรอกมีทุนเยอะไงก็เลยกล้าซื้อนะ <laughs> แต่เมื่อกี้เหลือซื้อ ไม่พอก็ปั่นนะคุณดูนะอันนี้มันมีแบบมัน น่าลุ้นอ่ะอันนี้พูดตรงๆมันน่าลุ้น ฟรีด้วยแล้ว มาครับ10 รอบหมุนเหมือนเดิมนะครับผมโอโจด้วยนะครับผม โอ้โหซูชิสาหร่ายแถว2ผมยังชอบนะซูชิสาหร่ายนะไม่ใช่ชอบแค่ในแมวนะชอบข้างนอกด้วยนะอร่อยดี ไข่กุ้งโรยข้างบนนั่นสุดยอดเลยนะโอ้โหลูก10มาแถวแรก แถวแรกลูก10ป่ะ เฮ้ยอย่าค้างนะอย่าค้างอย่าค้าง no เอาไม่ค้างโอ้โหแล้วมึงโอ้โหเสียลายหมดเลยแบบนี้เสียลายหมดเลยก็ดูเค ยังไงดอกนี้ยังไงดอกนี้ฮะเสียสาหร่ายไหมโอ้โหสาหร่ายทำไมไม่มาวะ ขาดตลาดหรือไงวะโอ้โห อุ้ยแมว3ตัวโอ้โห4ตัวไม่มีแถวแรกนะมันบันเทิงนะไม่งั้นบันเทิง โอ้โหมาดิลูกเจลูกสาหร่ายมาดิ246เฮ้ยได้อยู่โอ้โหคูณ28ไปแล้วคนดูแมวมา4ตัว2รอบติดอ่ะ4ตัว2รอบติดก็คูณ16แล้วอ่ะ มาให้อีก3รอบหมุนนะ เบาอย่าเบ้าเถอะ ต้องให้กูไหว้ปะต้องให้กูไหว้ไหมถึงจะไม่ว่าวเนี่ย โอ้โหว่าวยันรอบสุดท้ายเลยว่ะ ผม ไม้นี้ขาดทุนคนดู <laughs> ขาดทุนวะ มา ลองปั่นดูแล้วกันนะ ปรับเปลี่ยนดูบ้างนะซื้อบ้างปั่นบ้างสลับกันไป มา สักหน่อยสักไม้มึงสักไม้มาสักไม้ ติดซื้อป่ะติดซื้อติดเล่นด้วยไหมอะไรติดซื้อไม่พอติดเล่นด้วย ช่วงนี้มันช่วงวัดดวงนะคุณดูนะ โอ้โห โอ้โหดอกนี้ยังไงยังไงนี่แค่น้ำจิ้ม แค่น้ำจิ้ม แค่น้ำจิ้มอยู่ใจเย็นๆไอ้สอง นี่แหละเริ่มน้ำจิ้มเริ่มหายไปแล้วมา ต่อไปน้ำต้มยำแล้วน้ำต้มยำน้ำต้มยำเริ่มมาแล้ว โอ้โหกลับไปเป็นน้ำจิ้มเหมือนเดิมดีแล้วโอเค5 รอบบวกมา187ขอไม่ขาดทุนก็พอนะ อุ้ยโอ้โหแมวเยอะอีกแล้วแมวเยอะอีกแล้วเยอะทำซากอะไร โอ้โหมันโดนแต่ตัวถูกกว่าคนดู ดูดิ โอ้โหโดนตัวถูกว่ะ โอ้ย เจ๊งยับเลยไม้นี้เค <laughs> คนดู ยับเยิน มาเลยไม้นี้ มา เอาเบส4นะแล้วก็ ซื้อเลยแล้วกันนะวัดดวงไปเลยนะ โป้งเข้าไปนี่ไงเขาเรียกว่าหมดตัวหมดตัวอะไรแบบนี้ หมดตัวนะ <laughs> เขาเรียกว่าทุ่มสุดตัวนะครับผม หัวอุ่นด้วยแหละผมก็จะซื้อนะหัวอุ่นนะหัวอุ่นนิดนึงนะโดนขาดทุนไป2ไม้หัวเลยอุ่นๆนะ แย่ว่ะคนดู เอ้ยมาแล้วของชอบอยู่ตรงนี้โอ้โหมันโดนตัวคูณน้อย เสียดายสัตว์เลย อุ้ยยังไง อยากใบพัดแถวแรกว่ะใบพัดแถวแรกใบพัดแถวแรกมาหน่อย ไม่มาว่ะยังเป็นซูชิยังได้ใบพัดไหม ใบพัดไม่ลงว่ะถ้าลงนี่บันเทิงอย่าบอกเลย ยังไง โอ้โหเงียบว่ะเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้แบบนี้ยับแน่เลย ลูกเคมาหน่อย86โอ้ย แบบนี้ยับแน่เลยคนดู เอาหน่อยเร็วเหลือ2รอบคูณ18แล้ว ยังไงลูกเจเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นอะไรลุ้นตัวเปลี่ยนลุ้นตัวเปลี่ยนได้วายมาหน่อยได้ซูชิสลายของชอบ ของชอบอยู่ตรงนี้112มีอะไรชอบอีกไหมมีคิวมาอีกแล้วยังไงต่อยังไงต่อ10ต่อไปดิยังไงยังไงดอกนี้ยังไง300รอบสุดท้ายฮะรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้วเรายังไปต่อได้อยู่นะคุณดูนะ มาผมชอบแบบนี้แหละ ซื้อให้ยับ มา358ได้กำไรมา57 บาท58 บาท มาเอาอีกเอาอีกสักไม้ดีวะมา ให้มันจบที่รุ่นเรานะคุณดูนะ มา ลุยกันต่อเนื่องนี่ไม้ที่4แล้วใช่ไหมไม้ที่4แล้วนะ4หรือ5วะ เบสครั้งแรกเบส4ครั้งที่5ผมเริ่มรั่วแล้วจำไม่ได้แล้วเฮ้ยจะเกลือนะไม้นี่ขอร้อง มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น มัน ต้องอย่างนั้นลูกพ่อยาวไปโอ้โห คูณมาไวนะครับคูณมาไว เฮ้ย ยังไงเปลี่ยนเป็นสาหร่ายไหมสาหร่ายไหมโอ้โหมึงเปลี่ยนเป็นสาหร่ายซะก็จบแล้ว กูเหลือ3รอบอะซีดเลยเหงื่อตกเลยคนดู เจเจ ลูกเจลูกเจของชอบพัดไหมแถว2โอ้โห เหลือ2รอบหน้าซีดแล้วเริ่มหน้าซีดแล้ว สาหร่ายช่วยชีวิต ยังไงยังไงลูกเค ยังไงต่อคิวไหมแถว3สวยคิวมา10มาโอเค26ยังไงพัดสาหร่ายโอเคได้ปลา ได้เคสาหร่ายแถวแรกป่ะ ได้คิวได้พัด สาหร่ายแถวแรกป่ะได้เอแถว3สาหร่ายแถวแรกเปล่า ได้คิวต่อ เจสาหร่ายแถวแรกดิกูรอสาหร่ายอยู่ ลงแถว2แถว3แม่แถวแรกไม่ลง โอ้โหเยี่ยวเหนียวเลยคนดู เสียดาย จริงๆเมื่อกี้มันต้องลงมาแล้วสาหร่ายเนี่ยคูณ20กว่าเนี่ยผมบอกเลยบันเทิงอ่ะ561นะครับ561ดอกเมื่อกี้นี่ ดอกเดียวฟื้นเลย ถ้าสาหร่ายมานี่ฟื้นกว่านี้อีกโอ้โหจบเลย จบแบบง่ายๆได้ด้วย โอเคครับก็ พอดีกว่านะคนดูนะเพราะว่าดูแล้วมันค่อนข้างจะจ่ายยากนิดนึงนะ โอ้เสียดายมากเลยลายเกมแบบมาสวยๆแต่มันไม่ลงให้นะ ก็ พกทุนมา400นะผมก็จากที่จะไม่เหลืออะไรก็ได้กำไรมา300นะก็เอาไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับผมดีกว่ามันไม่เหลืออะไรนะ ก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Facebook ของเฮียนะครับเวลาเฮียจัดกิจกรรมจะได้ไม่พลาดโอกาสตรงนั้นไปนะครับผมแต่วันนี้ Hiano ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye ดาว